ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาแนะนำวิธีการเซตค่า Access Point นะครับ Wi-Fi 6 ตัวเนี้ยรุ่น T3 Technology นะครับของ NT หรือว่าของ Cat ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัวเล็กเอง มี 4 พอร์ต LAN แล้วก็ 1 พอร์ต WAN นะครับ ส่วนด้านหลังของเขาก็จะมีเป็น username กับ password นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi 6 นะครับ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi 6 IP ก็จะเป็น.0.1 นะครับ username ก็คือ username user นะครับ password ก็คือ user อันนี้ใช้ในการ config สำหรับเปลี่ยนค่า Wi-Fi นะครับ เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านเฉยๆนะครับ ส่วนช่างที่จะทำการ config ตัวนี้ก็มันจะมีสิทธิ์การเข้าถึงอยู่อันนึงนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ชื่อตรงนี้นะครับ โอเค เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตก่อนนะครับ ปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ตรงนี้ครับ ใช้ลวดจิ้มลงไปนะครับ สังเกตที่ไฟนะครับ ไฟก็จะติดพร้อมกันทุกดวงเลยครับ แล้วก็จะดับยาวไปเลยครับ แล้วก็ปล่อย ก็ทิ้งไว้สักพักครับ โอเคครับ หลังจากที่ไฟ 3 ดวงนี้ได้ติดขึ้นมาแล้วครับ จะมีไฟ power ไฟ 2.4G แล้วก็ 5G นะครับ ติดขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการ config ตัวเขานะครับ โดยด้านหลังเขาก็จะมีรหัสผ่าน รหัสผ่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเปิดที่ในโน้ตบุ๊กของเราเลย เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ เนี่ยนะครับ ชื่อ Wi-Fi ก็จะขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เราเห็นแล้ว โอเค เราทำการเชื่อมต่อไปดู ตัวนี้ผมเคยเชื่อมไว้นะครับ เดี๋ยวทำการ disconnect ก่อน ทำการ connect ใหม่ดู เนี่ยนะครับ คอมพิวเตอร์เราที่เคยเชื่อมต่อไว้นะครับ เขาก็จะกระโดดมาที่ IP ที่เขาให้มาเลยครับ เป็น 192.168.0.1 นะครับ โอเค เราก็มาทำการ config เลยครับ เราจะไม่ใช้ชื่อ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่ใช้ username แล้วก็ password ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ในการ config เพราะว่า ช่างจะทำการ config เข้าไปลึกกว่านั้นอีกนะครับ ตัว username กับ password ที่ให้มาตรงนี้คือ ให้เข้าไปทำการ แก้ไขชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านเฉยๆนะครับ โอเค ก็มา config กันนะครับ ไปที่ continue ครับ เนี่ยครับเขาก็จะถาม username กับ password เรานะครับ เราก็ ใส่เป็น admin นะครับ ตัวนี้ ให้ใช้ชื่อเป็น admin ตัวเล็กนะครับ ตัวหนังสือตัวเล็ก admin ส่วน password ก็เป็น admin เหมือนเดิมนะครับ admin ครับผม แล้วก็ captcha ก็ใส่ตัวอักษรที่อยู่ขวามือเรานะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการ sign in เข้าไป เนี่ยครับ สิทธิ์การเข้าถึงของเราก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ จะมี status basic แล้วก็ advanced setup application แล้วก็ management นะครับ ผมก็จะทำการ setting ไปที่ basic setup นะครับ โอเค เขาก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะ ใช้เป็นการทำงานแบบ วงจร bridge นะครับ เราก็ใช้เป็น PPPoE ตัวนี้ครับ เราก็ใส่ username username เนี่ยได้มาจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาจะมี username ของเขา แล้วก็มี password ของเขาเพื่อที่จะล็อกอินผ่านเข้าไปใน ตัว access point ตัวนี้ แต่เราไม่ใช้ครับ เราจะใช้เป็น dynamic setting นะครับ ก็คือ ให้มันเป็น อินเทอร์เน็ตที่ออกมา โดย ตรงเลยนะครับ อันนี้ผมจะแปลว่ายังไงล่ะ คือออกมาโดยตรงเลย ตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น add new WAN นะครับ คือตั้งค่าใหม่ไปเลย เขาก็จะขึ้นมาเป็น IPoE นะครับ ตัวนี้ IPoE ตัวนี้ก็คือเหมือนกับเป็น Dynamic Setting นะครับ เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้ว IPoE โหมดเล้านะครับ อินเทอร์เน็ต IP ตรงเนี้ย เราจะใส่เป็น V6 ก็ได้ V4 หรือ V6 ก็ได้ ส่วนตัวผมใช้เป็น V4 ก็พอนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลย ก็จะมี ให้เราทำการเซฟนะครับ ส่วนตัวนี้เราเลือกเป็น DHCP นะครับ แล้วก็ทำการเซฟครับ เขาก็จะมีบอกพอร์ตแลนนะครับ แต่ละพอร์ตที่มันขึ้นมา แลน1แลน2แลน3แลน4โอเคนะครับ คือเรา เอาไปต่อออกไปหาคอมพิวเตอร์ ได้ทุกพอร์ตนะครับ เราเลือกปิดพอร์ตใดพอร์ตหนึ่งก็ได้ สมมติว่าผมเลือกปิดพอร์ต2เนี่ยครับ พอเราใช้งานปุ๊บ ตัวพอร์ต2ก็จะไม่ทำงานนะครับ เราก็เปิดไว้ดีกว่า เนี่ย SSID ก็ขึ้นมาเป็น มันได้ถึง SSI 8 SSID เลยนะครับ คือ ชื่อ Wi-Fi ได้ 8 ชื่อนะครับ แต่ผมเอาแค่ 1 กับ 5 พอ โอเค เราทำการเซฟไปครับ เซฟไปหนึ่งครั้ง เขาก็จะ reload แป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ ตัวนี้ ในการเปลี่ยนค่า เราก็ไปที่ WAN นะครับ VLAN ตัวเนี้ย SSID เราจะทำการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ก็คือผมจะใส่เป็น www นะครับ ตอนนี้ผมเคยตั้งไว้แล้วนะ 2.4G รหัสผ่านก็ ลอง test ดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวเนี้ยเราจะทำการ เซฟนะครับ เซฟไปแล้วเราจะทำการอะไรไม่ได้เลย เราจะกดอะไรไม่ได้เลย เขาจะรอสักพักหนึ่ง เขาจะให้เราทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ไปดูที่ช่องอินเทอร์เน็ตของเรา เนี่ยครับ ชื่อมันหายไปแล้ว แล้วก็ขึ้นมาแล้วเป็นชื่อ www 2 4G นะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อใหม่ โอเค เขาเข้ามาหน้านี้ได้แล้ว เขาทำการเชื่อมต่อแล้วเราก็ไปที่ Wi-Fi 5G นะครับ นี่ก็ www 5G 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เราทำการเซฟครับ ก็เหมือนเดิมครับ เขาก็จะให้เรารอเหมือนเดิม รอเพื่อเปลี่ยนค่า Wi-Fi ใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ใหม่ แต่ตอนนี้คอมพิวเตอร์ของผมมันเป็น 2.4G นะครับ ไม่รองรับ 5G ก็เลยมองไม่เห็น 5G นะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวชื่อเขาก็ขึ้นมา โอเคครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวเดิมครับ ปึ๊บเรียบร้อย ตอนนี้เป็น status นะครับ ก็ไม่มีอะไร เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็คือค่าที่ เขาจะให้เราทำการเช็คนะครับ ว่ามันมีค่าอะไรบ้าง อ้าวคอมพิวเตอร์จะแบตหมด โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็น WAN IP นะครับ เขาก็ถ้าเราเสียบสายแลนเข้าไป เขาก็จะเช็คดูว่าอินเทอร์เน็ตถึงไหมอะไรถึงไหมนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปทำอะไรเขาครับ โอเค มาทำการเสียบสาย แลนดู เสียบสายแลนที่ช่อง WAN นะครับ ปึ๊บ ไฟ WAN ก็จะติดก่อนนะครับ รอไฟอินเทอร์เน็ตสักครู่หนึ่ง โอเค มาแล้ว จากนั้นเราก็ ไปที่หน้า Status ดูนะครับ แล้วก็หน้า Home เขาก็จะเช็คสถานะนะครับ ตรงมุมขวาเรา เขาก็จะเช็คสถานะ IP WAN เช็ค DNS เช็ค แล้วก็ Ping เช็ค ส่วน IP LAN ยังไม่มานะครับ ลองออกเน็ตดู Speed Test โอเค นี่นะครับ ลอง test speed ดูครับ โอเค ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้ที่บ้านเนี่ย ความเร็วอยู่ที่ 100/100 นะครับ ก็ ถ้า test ผ่าน Wi-Fi 2.4G ก็จะได้ประมาณ 50 ถึง 60 เมกะบิตนะครับ แล้วก็ อัปโหลดก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 40 ปลายๆนะครับ ถึง 50 ต้นๆนี่แหละ ตัวนี้ผมใช้ผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็จะไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็น test ผ่านสายแลนก็จะแรงครับ โอเคครับ ก็ test ผ่าน Wi-Fi ก็จะไม่ค่อยมีความแรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า test ผ่านสายแลนก็ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับนำเสนอก็เป็นการเซตค่า AP Access Point ของ TOT นะครับของ NT นะครับ รุ่น T3 technology ครับ ท่านใด ที่ รู้แล้วก็ ดูเป็นวิทยาทานครับ ส่วน ท่านใดที่ยังไม่ทราบก็ศึกษา ไปต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ เอาไป ประยุกต์ใช้ได้ใน รูปแบบต่อๆไปครับ ก็ขอบมากครับ